าทุกคนหน่อยมาบุเคยเข้าป่าเที่ยมวันนี้สบายดีไป,ไป,ไปนหน่อยมาเบิงยิ้มเลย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 ใกล้เมืองเนาะอยูแต่ในเมืองเราเคยเข้าป่าเที่ยงก็เลยพามาเบิงบ่งส่วนสบ,บายดีทุกคนคลิปนี้พาทุกคนมาอยู่ผู้อยู่ผ่านกกนั่ก็คือเอามาบ้านนอกมาในฮาดสิพาทุกคนมารอเบิงส่วนอ่างไม้แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เมื่อใม่กำลังดอกเจออ่า ยังบานมันบานมากนะเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปรอเบงสวนเพราะว่าอ่อเอามายามบ้านก็เลยว่าสิพาทุกคนมารอเบงบรรยากาศอยู่ในเขตนอกว่ามันสิเป็นยนังไงเนาะเดี๋ยวเมาหมุนให้ทุกคนเบื้งนี่้มาอันนี้จะเป็นเป็นสวนเป็นสวนของอ่าของพ่อเขาเองเดี๋ยวสิพาทุกคนไปรอเบงว่าอ่าบรรยากาศอยู่ป่าอันนี้มันอยู่อยู่ป่าเข้ามาในป่าประมาณอ่าสี่ห้ากิโลเมตรเดี๋ยวสิพาทุกคนไปรอเบิงเนาะเพราะว่า ผ่านมามีแต่ลงคลิปอยู่ในเมืองเนาะเดี๋ยวนี้เ่ามาเข้าป่าบ้างเนี่ยทุกคนอันนี้จะเป็นมองอ่ามองที่พันไซมองอตัวนกตัวเจียพอ,อตัวนกมันตายไปแล้วพอนี่อโอ,อ้มีแต่นกน้อยลทุกคนนี่นี่พี่ไซม,มองอตัวนกอันจะเป็นไอต้นมะงอบ่ะนี่บ่เบาพอจะเป็นตนองงออ้น กำลังดอกเดี๋ยวเอาไว้ให้มันฮอดหญ่ามันเป็นมากหย่ามันเป็นกินเดี๋ยวจะมาทายให้ทุกคนเบิองอีกบันนึงเอาเอามาทุกคนอาจจะเห็นว่าข้างหลางจะเป็นผาานะคือบ้านเฮาจะมีผ้าหลายคือถ้าว่าไพได้ติดตามช่องเขาเฮาในช่วงที่เฮามาในช่วงเดือนแล้วฮักมาเนาะจะทายให้ทุกคนเบ่งมีจะมีหกครบหิน ที่ว่าก็จะนาไปสร้างทางรถไฟกับทางด่วนกับยูบ้านเท่ากันเนาะจะมีอยู่ประมาณ4ี่ห้าโฮที่ก็จะในมาขอบเห็นเพื่อนําไปสร้างทางรถไฟกับทางด่วนเนาะโดยบ้านเนามันอยู่เมืองนเทอร์แคว์มันจันทุกคนซื้อบ้าน่นาคุมจริงในเมื่อก่อนมันซื้อบ้านหน้าใต้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะได้มีการห่มบ้านสาบ้านเป็นบ้านเดียวกันคือก็จะตังซื้อบ้านใหม่คือบ้านบ้านหน้าพระบ้องนะทุกคนเนาะเดี๋ยววันนี้ิีาทุาคนไปรอเบิ้งว่ามันจี ก้อน,น่างในนาะส่วนอันนี้เป็นส่วนของพ่อเองนี่กาลังดอกอันนี้เป็นจะเป็นต้นมะง้อทุกคนแต่ว่าบนปูลายยางอยู่อันนี้น่าจะเป็นต้นลำไยดีเพิ่นจะขึ้นไปเถิงพูกนก้อนนี้ชาวทุกคนยางรอแต่ว่า,อ,าอยู่ด้านเถิงนี้ยัง,ย,งยังบ่ยัปานไหนเอา,าไปรอบ,บังทำกันเนาะเฮ็ดเป็นตูปเ,เป็น,ปนที่ยงอย่างนี้มื่อวาพอดีเข้ามายามบ้านพาเมียมายามบ้านกันเลยว่า Mà lọ bên Cân nòi mà nằm Bye bye đọc con này lụt Bye bye đi bye bye Nhưng lo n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 hưng lo Nhưng thấy con nhưng thấy con đi Nhưng lo nhưng lo nhưng lo Nhưng lo Cái bê tư vậy nhỉ Cái hay chăng này Nhà mắc máy mạng mà chẳng bà nòn cái này Như văn hò cái cái chọc mà lạc Anh ấy mình vô cây Cái ban đây เขามาไปแล้วมันจะเปลีนปลาอ้อมมดเลยนะทุกนจะแปลว่าอ่ามาทางเห็ดสวนอยู่กลางป่าจะบริเวณใกล้บ้านคนนี่เพราะฉะนั้นแนวยามเวลามากใหม่มันเป็นมากยามม,มากใหม,ม่เป็นกินเนาะตอนได้มาเฝ้าอันนี้ไม่นน่าจะเป็นไถ่คน,นมังมันเห็ดได่อันนั่นก็ปั้มน้ำเหดสวนคน,น,นพอาะยึดถึงกันลราพอยึดถึงกับมีต้นใหญ่หรอวะก็มีต้นดอกเรอยึดถึงคนมีน เอาน้ำนี่โบ,บได้อัันนน้ว่ายังโบได้ได้อย่างนี้มาเองว่ะเออน้ำนดินเี๋ยวโอ้ทุกคนมีน้ำลินเลยนี่บริเวณนั้นจะเป็นตัวยาบำรุงบแบบโดยธรรมชาติมันจะมาหดติหญ้ามันอ่าไก่าีดอกนะครับก็มาให้ยาบำรุงให้มันให้บอดอกใหม่อ่ามะมัยสลาก์กำลังดอกตรงนี้จะเป็นมะงอกระลำญ่กำลังดอก เข้ามาทางป่าพิกาสิมินเสียงนกเสียงยางไรทุกคนบรรยากาศเย็นดีอันนี้นอนนออนนอเป็นต้นงวงต้นงวงแต่วงองไม่เห็นดอกว่เพาะโอ้พนมามนดอกหมดแล้ว,วแต่ว่าดอกแต่วันล้น่นมันมันบดจับฮะทุกคนสรุปคือบริกินมาแล้วมวง,มงขึ้นมาเถิงมันจะบอนง่ญ่ทุกคนอันนี้จะเป็นตนน้นน้อยแต่ว่า มากิดแล้วเลวเออบนมากเริ่มดอกต้องอ่าเราถ่าเบิ่งอีกจากสองสามเดือนเดี๋ยวช่วงที่มันในช่วงที่มันดอกอ่ามันจะเป็นมากแล้วอาจะมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีกอั้งหนึ่งแต่ว่าต้องม่สภาพตัวจริงทุกคนเพราะว่าหาก็อยู่ไปเห็นเรียกอยู่นะเขาลงจันทร์หอกบาบุคคลได้มาบ้านเนาะถ้าเุาได้มาเขาก็สีมาแวะถ่ายให้ทุกคนเบิร์บอกทางด้านลุ่พูจะเป็น ต้นที่เออยวไงมันจะมากเริ่มดอกดอกเต็มหมดละไม่ <c oughs> พอผู้นิสันเลยทุกคนย่างคนจนเมยนี่เอาเราดิแตนคือกันเลต้องได้มีคนอยู่ขึ้นอันนี้นะจะเป็นผู้ดีโคจันเลยคนย่างกันนี่ก็เมย์ยืนจะคืออะไรจะก็ยืนลุมท่ายู่ผู้สั้นก็อันนี้มีต้นน้อง,องเมยทุกคน แปลว่าในมกร่นปลูกใบว่าสิปลูกเป็นให้เป็นสุขอใหม่ปลูกกินในครอบครัวแต่ว่ามาเห็นในช่วงนึงก็เลยว่ามีคนปลูกขายมันน่าพอดีก็เลยแนะนำให้คนได้ปลูกกันขายเอานานี้มาแต่เดี๋ยวพอกนามมีนามออกมูได้ออบอกเขึ้นบนภูเขาสูงมีนามออกมูได้ ก็จริงคนปล่อยน้ำลินปล่อยย่ใบถึงแล้วมันลงมานี่นี่ทุกคนเห็นบ่ว่ามันสูส้เขาทำไอันนี้ย่างมาบริเดีย่านงนหอบเลยขึ้นวันนี้จะเห็นผ่างามต่อไปจะเป็นผ้าแซดทุกคนผ้าแซดจะเป็นผ้าอ้อมพอดีจะขึ้นมาเหี้ยบอยู่เบื้องล่าง,งตอนนี้ก็จะมีผ้าอีกห้องของเห็นกาอยู่นี่นี่เห็นปะเพราะเเห็นอันแปผ่ๆน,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 นี่จะเป็นห้องของเห็นอยู่นี่อ่ายี่นี่ ประมาณสามโหงแล้วํำไป้างหลังผาตัวนี้ก็มีอีกคือกันจะมีหงของหินังไงอยู่ทางเพื่อหลังอหอบทุกคน,นจะมีน้ำไหมบอน้ำวันนี้น้ำเล่นเป็นน้ำธรรมชาตน้ำแรงก็มีน้ำเอาหอบนำเขาก,กินยังไงกันองงน,นอำแรงนะเนาะเสรนสามแล้วเดินจสามสิหอบงวย เดี๋ยวพอบ่อนบ่อนพอว่าไปไหลาทางอยู่ก็เดี๋ยวต้องนึื่อง,งมันว่านี่ต้นน้อยๆนึงดูนทางกับทุ่มหอยเงินมือนเลยเริ่มมีดอกแล้วขึ้นมาจอมผัวจะเห็นว่าเป็นผูวเป็นน้อยเป็นน้อยก็จะถ่ายให้ส่วนหมอยต้นนี้ไปพ่นผุนป่ะขางบนแล้ดินเห่ไเอไหทลหทางมีไกนะ่เนาะ อันลงรุ่มมา้างไว้มันบ่นี่กลัวไงทุกคนหินพุนตั้งแต่มองเห็ลุมลุมมาไทายมาจนฮอดหมดแหละขึ้นมาเทงอาเช่นมีน,น,นะทุกคนหัวสีไข่หัวสีไข่แล้วกินเคือนงะมาแบางื้นที่ก็จะชงหอยกินเคืองแล้วมันปลูกนี่ปลูกขายทุกคนก็ปลูกขายตัดไปขายเจ้าหน้ากามีคนมาหับซื้อเอาไปขายอยู่ในเมืองเนานะ ไอนน้เห็นผู be ้เป็นน้อยเป็นน้อยเป็นน้อยไว้มาเป็นลาขึ้นมาถึงพี่อันนี้ก็ดิ่งเท่าไหร่โอ้ต้นหนวดฟางน่ะกัมเณกทุกคนฟูน้อยน่ะกัมนของเม <t ell ain face> <Huh? S 1> า sidewalk. อนนีแต่อันนี้ม <OLED> ันให้เพื่นให้ล้านสายบนทางทางปลาไปวะให้เขาทางล่ะครับให้กระเจ้าเห็ดให้เพื่อเป็นเอินว่าเป็นคาใจให้กระเจ้าทางให้กระเจาให้แล้วเรากันหลัจากมันเปิดแปรล้เขาก็มาอ่า ปูเปียไม้ใส้สินะเพื่อว่าเอาง่ายเพื่อว่าเขาจะบริจ้างกระจ้าบริได้เอาเงินจ้างกระจ้าทางสินะเพราะว่าธรรมดาแล้วชาวอาห้พกระจ้าทางตัวในจ้างกระจ้าทางเป็นมือเป็นมือแต่อันนี้เขาให้กระจ้าทางแล้วให้กระจ้าเฮ็ดให้แล้วก็จะไม่ให้ปีนึงเรากลับมาปลูเปียไม้ใส่หลังจากมันเป็ล่าสินะโอ้จ้าตอนนี้เขาหอบเมื่ออะไยแม่ว่าเขาจะวามจริงกับบ้านเกิดเขาเองแล้วเนาะกับเขา ในมก้อนเราไปให้หน้ากันแต่ว่าปัจจุบันนี้เราไปเฮ็ดเวีกอยูนกับอนจันทร์หลยปีแล้วมาได้ออกกำาไรกมได้ออกกำลังกายหลยปีแล้วก็เลยว่าโดนอสิเขามาเท้อนึงแบบไม่ยายขึ้นผู้สินะออกกำลังกายสินะเมื่อยมันหอบทุกคนจะตั้งใจมก้อนเลยว่าในมก้อนแบบตื่นเสามาแล้วเตรียมเครื่องไปให้ไปนายย่างแบบแต่ละมือต้องย่างประมาณอ่าสิบกิโลคือตอนเสาร์ย่างไป ไปให้ไปนาไปสวนเนาะตอนแรกกันต้องยางกับแต่ว่าปัจจุบันนี้มันยุคเขตนอกก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็เจ้าก็มีรถอีแตนมีรถจากรถง่ายไปได้อย่างที่นะแต่ว่าในเมื่อก้อนมันทางไปให้ปหนามันจะเป็นทางน้อยเป็นหาทางทางยางต้องต้องเลยใส่กําลังคนยางอย่างเดียวไปว่ารถรถง่ายไปบ่ได้อย่างนี่นั่ยางว่าไปได้กับรถอีแตนไปแต่ว่าเงาให้ยงาหน้านมันเอ่อมันจะเป็นบวกไปคุ้มหมดเลย ต้องมีรถอีแตนไปได้ย่างเดียวจังงใช่ไนะแต่ว่าเอ่อถ้าว่าไปประจันตมันตัวย่างเนาะขับโบวแมนไปให้ไปหาตัวเองนะก็ต้องย่างอย่างนี้เบอร์นั้นก็จะจะปลูกเบียร์อย่างพลาทุกคนเป็นอ่าดินข้องคอนโดจากเครแหละเป็นของเซียวเซียวพอรือว่าพอเซียวอันนี้ก็จะห้ากระปุกนี่ตัวนี้ปูกได้ประมาณ ประมาณสองปีแลวทุกคนเพระาะว่าเขาเคยมาช่วยเพลินปลูกอยู่อยู่อยู่เขตตวนีนะเพราะในช่วงอสองปีหลังเราเว่าเราว่างเวียยเราก็มาช่วยเพล่นยากในในมาก่อนมนเบี้ยใหม่ที่จะนําปลูกมาเอารถมาจอดอยู่ฝากห้ยฮันบ,บ,บ,บอดบ๊อดเราเปิดคลิปฮันจะจะมีห้วยอยู่ทางบางหลังคือเออเอารถมาจอดฮันแล้วต้องได้ห้ามันขึ้นมาห้าบเบี้ยใหม่ขึ้นมา ก็ที่จะได้ปลูกอยู่อยู่เชิงผูแบบนี้นะคือบริเวณที่เฮายืนอยู่นี่มันจะเป็นสันภูแลทุกคนสันผูคือเฮาย่างมันกินจนหอบมาเลยตอนนี้เหงื่อเปียกหมดแล้วทุกคนอันนี้เป็นพอพอเขาเองอยู่เป็นคนเครียดน้องเอามีพื้นฐานอยู่เข็ียดน้องอันนี้ดีเพื่อนทุก มือแล้วมาดิน,ห,น,น,นหัวนี่ประมาใจให้ตานี่ดินดินนี้ังแงก,ก็เกือบสีกตารหมอนก้างอท่งนประมาณสีเฮกตาร์คนหนอ่งพกทังนี้มีต้นมะม่วงหมดป่านนี้บู่ดูปูเอกกมะมวง นำยจักร้อยอ่นำเงยปลประมาณร้อนั่นี่ยง่เปลูกไรเนี่จะได้ขายดีเชื่อว่านี่พอมึงวางนี่มวงข้ามันโดนบุกไปรดโยชไปเบื้องเน่ยนึกว่เห็นดอกเห็นบ่มีัจับจากต้นเนียมึวางนี่บ่บ่ดอกยมันเบื้องนี้กับขาหัวมันหัวนี่ไปชุดนี้รนีไปมีรับเชิญระดหน่อยนะนี่มาท่นนี่ปล่ยจะท้าห้รเป็นยังน นน่นโอ้โอโดงนี้เดี๋ยวบอมันมีห้อยยังบอกหอกหลาทวนมันนี่เป็นให้เกา่าให้เรามาจะมีเห็นตัวผ้าแบบผ้าเต็มเลยยูยูบริเวณนั้นจะมีนั่นเนะาะพวกะทหารเขาจะมามมยูอันนี้ฮะกระปุกวะนี่ พูดถหกอสิบเหหอดเบี้ยใหม่ใช่ไหมทำบท่ามัน้ำแรทามันดิ่แห้งก็เดี๋ยวเขาปเห็นอดเบี้ยพวกกันแล้วพวกนีปม่ามันเี่ยมมากทุกคนเพราะว่ามาเมื่อก่อนมันพยับได้ขยันในส่วนมอสีเราไปจะมาให้ังยียมมาก ให้หอมขอบเกจแดนไปเอาลมต้อมาตะเกียบนำนี่เพื่อเถิดเพิ่งคนวะผู้มีหอยอยู่เพื่งคนจังเลยอือทอนำต้อมาต้อทอน้ำมาเสี่ยงอาจจะต่างหนึทุกคนเพราะว่าอันนี้จะเป็นน้ำเสียงของเชาแท้ๆเพราะว่าเราเป็นคนเอ่อทางแข้งแข้งไปจันทร์เท่านี้เท่านะ มั่นแค่อยาจะเป่าคลายซ้ำหนาเนึ่เพราะว่าในเมื่อก่อนสมัยประตูประตูมันจะใหญ่มา,มาต่างซ้ำหนามันนี่จะเห็นมีนั่นทุกคนเป็นอ้อยอ้อยเนี่ยพอนี่พูดว่าแกปล่อยมึงแก้แกบ่แล้วทุกคนอ้อยก็จะจะปลูกแบบว่า ปลูกยี่ในสวนในให้จะมีกับครบแล้วน,น,นะผนแบบว่าอยากกินยังไงต้องได้ห้ากินทีส่สวนเองแบบจะบริหารซื้อมัน,นีจนนน่จะมีห้อยน้อยหอยน้อยเปไปันจะมีสวนกล้ย <c ười> กวยกล้วยมันก็ปลูกอยู่ประมาณแปดเก้าสุ่มนะฮนี่นี่นี่กล้วยก็ร้องมากกล้วยก็ร้องมากก็จริงว่าวาค้นมาแล้วก็ตัดไปให้อัน ตัดไปให้เอาเขื่อนึงแล้วแต่๋ยววันนี้เาอยากเห็นเาเ,เ,เลยมาไหม,ม,ม้ยมงบังจะเห็นนี่มองมองนกม,ม,มองเจีย๊ยยุเคเนี่เขาจะจหอยมองเจีย๊ยเต็มีหอยน้อยอุย้ยมีป่าได้เหรอวันเนี้นมยมันห้วยเลยนี่ไม่พกขวดห,หน่อยอุ้ยูย่กันหนาวมาข่าดิทุกคนกันหนาวม,มาเดือนนะ ดันสามแล้วเฮ้ยบิดบวมเลยปีายบางตงน้ดดนยังดอนี่คนเลาะลายเลยกลับกันวันเด่ไหม อันนี้เป็นบวมอย่างนี่จะระเขจกน้อง,องนี่ก็ได้โดเฉพาะไม่มีมาเสือเลยตั้งตกล้มฮนตั้งตัวบนหลอกขึ้นไปมาหันหหอัดน่องปาาอืมตันนีู้่นแห้งมันน้ำร้อนนะมอท่านแล้วมันร้อนจะออกนห้เป็นปลาเป็นหอยให้เป็นปลาบอน จะมีเสียงหกน้องของอยู่ตลอดเลยกลับเราเลทุกคนครับความจริงรออย่างบ่ค่อยแ,แต่ว่าเมื่อให้ได้หลักกัรญานคนหน่อยให้เพราาทายลุงกับแม่เพล่นงี่มันอุ้มบ่ร้อนขึ้นย่งขึ้นปู่ยากเพราะว่าผูมันสั่งตัวที่เขาย่งขึ้นเอาเกล,ลือนละหัวนักลุมจะมีเป็นห้วยในกระห้องห้วยปลาข่อยอยู่พี่น้อง ห้อยแบบตอนตะกี้เฮอยูบ่บานจะมาเราติดต่างมาใส่ใส่เบ็ดประกางอยู่นำห้วยสิ่แหละมีน,ำน้ำตกไหม วีบังหน่อยยังเถินคันวิบังหน่อยยันเถินครับพวกคนหน่อยเราเคยเข้าป่าเที่ยมมื้อนี้ไปได้ไปคนหน่อยเาเบิ่งยิ้มลอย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 ไปมือเนาะอยู่แต่ในเมืองเราเคยเข้าป่าเที่ยงก็เลยพามาเบิ่งส่วนส่วนปูเพิ่นจะเป็นบังความจริงเราคือมันจะเป็นวังง่ายเลยสลับหอยหน่อยตอนนี้ เพราะว่าอ่ามันมันบเป็นห้วยงคืออยู่อทางรุ่มเพราะเบื้องลุ่มจะมีเป็นห้วยงออ่าอเพราะจะมีมีแบบห้วยหน่อยอย่างที่เราลายห้อยกับไปปองใส่กันเป็นแม่น้ำง,ง่ายอยู่ทางด้านลุ่มเย็นดีได้ทุกคนน้ำห้อยที่จะเย็นดีเพราะจะเป็นน้ำแบบว่า,าน้ำออกหมูมาก็ไหลลงมาพอพอมีบ่อนเอาน้ำไปหดสวนเนาะ รถนี่เขาจอนี่จอลรถนี่ห่างยากยากแต่ผลแบบขึ้นผูมาแบบโคตรโค้งมามันง่ายผูสั่นได้ารถรถอีแตนนี่ยากรถอีแตนตรงนี้หลงชุกแต่ว่าพอดีเขาเอารถไงมาเพื่นรถต้นนี้โขวินก็เอารถรถเพื่อนมาทางนี้โคตรยากเลยรถอีแตนนี่ได้ได้อยู่คือเขาวอแหละ